นี่ Ladda พามาที่ Gjettekistene
Mm.
i Nissedal นะคะ ที่เป็น story เกี่ยวกับตรงนี้ นักท่องเที่ยวมาเยอะแยะนะคะ เป็น story เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมของจริงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปชมของจริงกัน ไปกันค่ะ ไปชมของจริงกันนะคะ ดูค่ะทุกคน ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ เกิดจากการกัดเซาะของหินนะคะ ทุกคน ของหินและน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ผู้คนจะมาเที่ยวเยอะแยะนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะ เพราะว่าที่นี่มันสวยนะคะ สวยแบบธรรมชาตินะคะ น้ำหมุนแล้วก็หิน น้ำหมุนหินกลายให้เป็นเซาะเป็นร่องเป็นหลุมนะคะ ทุกคน ตรงนี้มีน้ำน้อยๆ แม่น้ำน้อยๆ ตรงนี้นะคะ น้ำใสแจ๋วเลยเห็นไหมคะ น้ำใสมากค่ะ เห็นไหมคะ มีหาดทรายน้อยๆ ตรงนี้นิดนึงค่ะ ลุงบอก แต่คนจะลงไปเล่นน้ำข้างล่างเห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวมาหลายนะคะ ไปดูกันค่ะ ไปชมใกล้ๆนะคะ ชมความงามตามธรรมชาตินะคะ Nissedal ค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เกิดจากไอ้นั่นนะคะทุกคน น้ำกัดเซาะทำให้กลายเป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วก็เป็นร่องๆร่องๆเป็นแผ่นหินนะคะ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ Hi นี่ค่ะเพื่อนกัน Hi Hi <laughs> ยาย <laughs> Kommer fra Holland เหรอโอเคค่ะ Nice to meet you กัน You be uh, yeah Thailand <laughs> yeah <laughs> ฟินนะ beautiful ฮะ เห็นไหมคะนี่ น้ำกัดเซาะจนให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน กัดเซาะหินก้อนใหญ่ ๆ ก็คือช่วงที่น้ำเยอะก็จะไหลเซาะเซาะเซาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็กัดเซาะให้มันกลายเป็นน้ำ คนก็อาบน้ำได้นะคะ เด็กๆลงไปเล่นน้ำได้ สวยค่ะ กลางป่าเลยนะคะทุกคน วันนี้จุดแรกที่เราจะแวะคือตรงนี้นะคะ สวยค่ะสวย เด็กๆตกปลาด้วยนะคะ ดูค่ะ นู่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน นู่นไปนู่นนะดู ดูคนเห็นไหมคะ คนจะเดินเลาะๆ อันนี้เกิดจากน้ำกัดเซาะนะคะ ทุกคน ทำให้เป็นร่องเป็นหินแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำไหลแรงก็จะมาอย่างนี้ นี่เพื่อนใหม่เจอตรงทางเข้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะจ่ายตังค์ เขาก็จ่ายไม่ได้นะคะ เขาคิดค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยนะคะ ต้องใช้วิปเรา
น้ำพัดหินลงมาแล้วก็หมุนลงมานะคะ
สวยงามค่ะ
ทำให้เป็นหลุมค่ะ
นอร์เวย์ค่ะ ค่ะ ดูหินกัดเซาะน้ำกัดเซาะค่ะ จนเป็นประมาณนี้เลยทุกคน โอ้โหย
Bra vi reiser hit, eller?
อืม Veldig fin.
Ikke se i Thailand, eller?
อ่าณบ้านกะขันชวันคอมมาฟุต
Nei, du ser, du ser der. Rock går rundt, rundt, rundt.
เหรอ
Rører rundt.
อืม เห็นไหมคะ กลายเป็นสวยไปเลยอ่ะ คนก็จะมาอาบน้ำกันเลยนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ
Du ser der oppe.
โอ้ฟิน เนาะ เนี่ย มันจะหมุนหมุนหมุนน้ำหมุนทำให้กลายเป็นแบบนี้ให้สวยงามขึ้นมาได้เลยนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอีกกี่ฮาล็อกเหรอ โดดน้ำไปเฉยเลยค่ะทุกคน สวยค่ะ สวยงามตามธรรมชาตินะคะ
จุดไหนหินก้อนใหญ่แล้วก็หมุนนานก็จะเป็นหลุมลึกค่ะทุกคน
Nissedal คนมาเยอะแยะเลยนะคะ เห็นไหมคะ
Ser vårrull
เอ้ยมา sell inside skogen <laughs> แกบอกขายขายโวลุ่นได้แกว่า คนเยอะนะคะ โอ้ย โดดน้ำไปแล้วค่ะ
De har vogn der oppe hver dag.
น้ำ ทำให้เป็นเออ เนาะ
Har vogn der oppe hver dag.
เหรอ นี่ค่ะ น้ำทำให้สวยงามขึ้นมาได้เลยนะคะ น้ำหมุนไงคะทุกคนหมุนให้หินกลายเป็นแบบนี้ หินลงพัดหินลงมาแล้วก็มาลุนลุนลุนทำให้หินเป็นชั้นๆสวยงามได้ขนาดนี้นะคะ ทุกคน เฮ้ย มันหายไปไหนแล้วหลังไหน อ๋อ ดูค่ะจะสวยงามมากนะคะ ทุกคน กัดเซาะของน้ำนะคะ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำอย่างนี้ค่ะ
ขอโทษค่ะ
กัดเซาะหินนะคะ
หินหมุนทำให้เป็นหลุมค่ะ
สวยงามมากค่ะทุกคน สวยงามมากนะคะ นี่ กัดให้เป็นรูๆเป็นหลุมๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆดูค่ะ
ถ้าหินก้อนไหนหมุนเร็วแล้วก็นานก็จะทำให้หลุมนั้นกลายเป็นหลุมลึกนะคะทุกคน จนบางทีลงไปอาบน้ำได้
สวยงามไปค่ะ
เป็นลำธารหินนะคะ น้ำหมุนหิน
นี่ค่ะดูสิค่ะ
แล้วก็ทำให้เป็นหลุมๆค่ะ
การกัดเซาะของน้ำนะคะ น้ำจะไหลมาจากข้างบนนี่ค่ะ ไหลลงมาลงมาเรื่อยๆ พาชมความงามตามธรรมชาตินะคะทุกคน
เก่าแก่เป็นพันๆปีแล้วนะคะทุกคน
คนก็จะมาอาบแดดกันนะคะ ดูค่ะ บางหลุมก็จะลึกเลยนะคะทุกคน การกัดเซาะของน้ำทำให้กลายเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยงามค่ะทุกคน
น้ำและหินนะคะ น้ำพัดหินลงมาแล้วก็ทำให้หินหมุน จนกลายเป็นหลุมเล็กหลุมน้อยสวยงามไปค่ะ
นี่นะคะ นี่ น้ำพัดหินเข้ามาแล้วก็มาหมุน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 จนเป็นรูขนาดนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าหินก้อนใหญ่ก็จะทำให้เป็นหลุมใหญ่นะคะ ทุกคน ช่วงที่น้ำมาแรงๆก็จะมาพัดเข้ามาตรงนี้ จนเป็นหลุมลึกนะคะ สามารถลงไปอาบน้ำกันได้นะคะ นี่อันนี้หมุนไม่แรงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน หลังไหน gå den du må gå den Hvorfor du gå den นะ Kom hit kom hit โอ้ฟาลี่ตรงนั้นน่ะ นี่ค่ะ เดินต้องระวังนะคะ หิน แต่ไม่น่าหน้าที่มีฝนมีอะไรเขาจะไม่ให้เข้ามานะคะ มันลื่นอันตรายค่ะ เขาจะปิดนะคะ เดี๋ยวดู ผลงานเกิดจากหินก้อนใหญ่ ๆ มาหมุนให้เป็นอย่างนี้นะคะ หมุนให้เป็นหลุมๆนะคะ ทุกคน เห็นทำไม อึบอึบอึบ เนี่ยเดินต้องระวังนะคะ เนี่ยผลงานของน้ำกับหินผลปนกันนะคะ จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน หมุนรอบๆรอบๆนะคะ สวยค่ะ สวยงามตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน ดูค่ะ เห็นไหมคะทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ได้เลย หินปนกับน้ำมาแรงๆก็มาพัดหมุนหมุนหมุนจนกลายเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน สวยตามธรรมชาติค่ะ เขาถึงเรียกแบบนี้ไงคะ ดู สวยค่ะ หน้าหนาวนี่เอ้ยหน้าฝนนี่ค่ะ หน้าหิมะก็ต้องปิดนะคะ เพราะว่าหิมะปกคลุมไม่สามารถเห็นได้ว่ามีอะไรบ้าง Hvorfor du gå den farlig
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Laddaพามาชมความงามตามธรรมชาติที่นอร์เวย์นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ Laddaด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานชิ้นต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ